สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Intercaff Cafe Bakery ค่ะ ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับโรบินสันราชบุรีค่ะ หืม น่าทานหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ราคานะคะไม่แพงมากด้วยค่ะ ร้านนี้มีขนมปังที่อร่อยมากนะคะ จากพุดน้ำบุศย์เบเกอรี่ค่ะ Bakery ชื่อดังจากจังหวัดราชบุรี เจ้าของร้านใส่ใจมากนะคะนำวัตถุดิบดีๆนะคะ มาส่งต่อให้เราได้ทานอร่อยๆเลยค่ะ นอกจากเขาจะดังเรื่องกาแฟแล้ว ยูสุโซดากับชาเขียวก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ และห้ามพลาดกับเค้กช็อกโกแลตนะคะ เนื้อเค้กแน่นอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอตัวไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีร้านไหนน่าสนใจก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ